สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศใน Web OPAC และการหาทรัพยากรสารสนเทศบนชั้น ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Web OPAC กันก่อนนะคะ Web OPAC คือฐานข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศ เป็นฐานข้อมูลรายการบรรณานุกรม ที่หน่วยงานหรือแหล่งบริการสารสนเทศนั้นๆ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยค้นและชี้แหล่งบริการสารสนเทศให้แก่ผู้ใช้บริการ สำหรับการให้บริการ Web OPAC ของสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยบูรพา ได้มีการจัดเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการ Web OPAC ประจำอยู่ชั้นต่างๆ นอกจากนี้ผู้ใช้บริการยังสามารถสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศของสำนักหอสมุด ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย หรือสืบค้นภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย ในการสืบค้น Web OPAC นั้น สามารถเลือกรูปแบบการค้นได้สองรูปแบบคือ รูปแบบการค้นแบบ Basic Search ซึ่งเป็นการค้นแบบง่าย และรูปแบบที่สอง การค้นแบบ Advanced Search หรือการค้นแบบซับซ้อน สามารถระบุขอบเขตการสืบค้นได้มากกว่า การค้นแบบ Basic Search ผู้ใช้บริการสามารถไปที่เมนูค้นแบบง่าย ซึ่งจะมีทางเลือกในการสืบค้นสองทางเลือกคือ ขึ้นต้นด้วยตรงตัว และอีกทางเลือกคือ ตำแหน่งใดก็ได้ ซึ่งจะมีเขตคำค้นทั้งหมด หก เขตคำค้นได้แก่ ผู้แต่ง ชื่อเรื่อง หัวเรื่อง เลขมาตรฐาน เลขเรียก และสำนักพิมพ์ ในกรณีที่ใช้ขึ้นต้นด้วยตรงตัว แสดงว่าผู้ใช้บริการรู้ว่า เรื่องที่จะสืบค้นนั้นคือเรื่องอะไร หรือผู้แต่งคือใคร โดยระบุว่าต้องให้ขึ้นต้นด้วยคำนี้ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการเลือกการค้นแบบ Advanced Search หรือการค้นแบบซับซ้อน ผู้ใช้บริการสามารถไปที่เมนูค้นแบบซับซ้อน ซึ่งจะเป็นการค้นหาแบบใช้ตรรกะบูลีน เป็นการค้นหาที่ซับซ้อนมากกว่าแบบพื้นฐาน ซึ่งมีเทคนิคหรือรูปแบบการค้น ที่จะช่วยให้ผู้ค้นนั้นสามารถจำกัดขอบเขตการค้นหา หรือค้นแบบเจาะจงได้มากขึ้น เพื่อให้สามารถค้นหาข้อมูลได้ตรงกับความต้องการมากที่สุด โดยใช้คำเชื่อม สาม ตัวคือ and or not ซึ่งจะสามารถจำกัดเขตคำค้นได้มากกว่า เช่น ระบุชื่อเรื่อง and ระบุชื่อผู้แต่ง ในที่นี้จะแนะนำการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศจาก Web OPAC และการหาหนังสือบนชั้น สาม ประเภท คือ วิทยานิพนธ์ หนังสือภาษาไทย และหนังสือภาษาต่างประเทศ ในการสืบค้นวิทยานิพนธ์โดยใช้รูปแบบการสืบค้นแบบ Basic Search สามารถไปที่เมนูค้นแบบง่าย โดยเลือกขึ้นต้นด้วยตรงตัว หากต้องการค้นจากชื่อเรื่อง ให้เลือกเขตคำค้นเป็นชื่อเรื่อง และระบุชื่อเรื่องลงไป จากนั้นทำการคลิกที่คำว่าค้นหา จะปรากฏชื่อเรื่องที่ต้องการและชื่อเรื่องที่ใกล้เคียง จากนั้นให้คลิกที่รายการทรัพยากรที่เราต้องการ และดูที่สถานะ หากขึ้นสถานะว่าตรวจสอบที่ชั้น ให้ทำการดูตำแหน่งของชั้นหนังสือที่ทรัพยากรนั้นอยู่ และทำการจดเลขเรียกหนังสือ จากนั้นเป็นขั้นตอนของการหาหนังสือบนชั้น ซึ่งบรรณารักษ์ได้จัดหนังสือตามระบบทศนิยมของดิวอี้ โดยให้ผู้ใช้บริการดูจากเลขเรียกหนังสือที่ได้จดมา ซึ่งรายการทรัพยากรที่ผู้ใช้บริการค้นมานั้น อยู่ที่หมวด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ให้สังเกตเลขบนชั้นให้ครอบคลุมเลขเรียกที่ได้จดมา ก็จะทำให้พบหนังสือที่ต้องการลำดับต่อไปจะเป็นการแนะนำการสืบค้นหนังสือภาษาไทย ในกรณีที่ผู้ใช้บริการทราบชื่อผู้แต่งแล้ว สามารถเลือกคำค้นเป็นชื่อผู้แต่ง และระบุชื่อผู้แต่งลงไป จากนั้นคลิกค้นหา จะปรากฏรายการทรัพยากรของผู้แต่งดังกล่าว ให้ผู้ใช้บริการเลือกรายการที่ตรงกับความต้องการ แล้วคลิกเข้าไปในรายการนั้น ตรวจสอบสถานะ ชั้น และทำการจดเลขเรียกหนังสือ จากนั้นทำการหาหนังสือบนชั้น ซึ่งบรรณารักษ์ได้จัดหนังสือตามระบบทศนิยมของดิวอี้ โดยเรียงจาก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งรายการทรัพยากรสารสนเทศที่ค้นมานั้น อยู่ในหมวด หกศูนย์ศูนย์ ให้สังเกตเลขบนชั้นให้ครอบคลุม ก็จะทำให้พบหนังสือที่ต้องการ ลำดับต่อไป จะเป็นการแนะนำการสืบค้นภาษาต่างประเทศ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการเลือกเขตคำค้นเป็นชื่อเรื่อง ให้ทำการระบุชื่อเรื่องลงไป จากนั้นคลิกค้นหา จะปรากฏชื่อรายการทรัพยากรที่ต้องการ และชื่อรายการทรัพยากรที่ใกล้เคียง จากนั้นให้คลิกที่รายการทรัพยากรที่ตรงกับความต้องการ โดยให้ดูที่สถานะ หากขึ้นสถานะว่าตรวจสอบที่ชั้น ให้ทำการดูชั้นว่าหนังสือนั้นอยู่ชั้นไหน และห้องอะไร จากนั้นทำการจดเลขเรียกหนังสือ เพื่อค้นหาที่ชั้นในลำดับต่อไป ในการให้บริการหนังสือภาษาต่างประเทศนั้น ได้จัดให้บริการไว้ที่บริเวณชั้นสองของสำนักหอสมุด ให้ผู้ใช้บริการตรวจสอบว่าเลขเรียกหนังสือที่ได้จดมานั้น จัดให้บริการอยู่ที่ตู้ที่เท่าไหร่ จากนั้นทำการหาหนังสือบนชั้น โดยดูจากเลขเรียกหนังสือที่ได้จดมา ก็จะทำให้พบรายการหนังสือที่ต้องการ